สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวย วันนี้สนัทพามาอัปเดตบ้าน and ร้านค้าหลังนี้ค่ะ วันนี้สนัทพามาอัปเดตบ้าน and ร้านค้าหลังนี้นะคะ ขั้นตอนนี้นะ คุณช่างก็ฉาบนอกฉาบในเสร็จบางส่วนแล้วนะคะ ฉาบด้านนอกด้านในนะคะ ฝั่งทางด้านขวานะ ด้านหน้าด้านหลังเสร็จแล้ว แล้วก็เหลือฉาบภายนอกนะคะ ด้านซ้ายฝั่งด้านนอก วันนี้คุณช่างนะคะก็เข้ามาเทพื้นนะรอบตัวบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นทางด้านหน้าบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวสนพาไปดูใกล้ๆนะ บ้านหลังนี้3ห้องนอนนะคะ คุณช่างก็มาเทพื้นรอบนอกนะคะวันนี้ ค่ะและตอนนี้สนะก็ยืนอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ
อันนี้จะเป็นทางด้าน
ด้านซ้ายรอบนอกยังไม่ได้ฉาบนะคะ
ซ้ายข้างนอกนะยังไม่ได้
รอบนอกด้านซ้ายและด้านหลังบ้านนะ
ฉาบ
ภายนอกยังไม่ได้ฉาบนะคะ นอกนั้นก็ฉาบเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของห้องนอนนะ ตีฝ้าแล้ว อันนี้สนัทพาดูรอบนอกก่อนนะคะ สำหรับบ้านโมเดิร์นบ้าน and ร้านค้าหลังนี้นะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 7 แล้ว ในส่วนของงานโครงสร้าง FC ทุกคนทุกท่านสามารถเข้าไปรับชมได้นะคะ EP 1 2 หลังนี้ก็ยังเหลืออีกไม่กี่ขั้นตอนนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อย ค่ะ และตอนนี้คุณช่างก็เคลียร์งานรอบนอกอยู่นะคะ เตรียมจะเทฟุตบาทรอบตัวบ้าน ตอนนี้สนัทก็ยืนอยู่ด้านหลังบ้านนะคะ ช่องใหญ่ที่เห็นนั้นนะก็จะเป็นประตูหลังบ้าน และโซนด้านหลังนี้ก็จะเป็นในโซนของห้องครัวและห้องน้ำฝั่งนี้จะเป็นทางด้านขวานะ ก็จะเป็นในโซนของห้องนอนนะคะ บ้านหลังนี้3ห้องนอน1ห้องน้ำฝั่งทางด้านขวาก็จะเป็นในโซนของห้องนอนค่ะเดี๋ยวสนัททวนอีกครั้งนะคะว่าบ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยกี่ตารางเมตร บ้านหลังนี้กว้าง9เมตรนะในโซนของด้านหน้าก็จะเปิดช่องละ3เมตรทั้ง3ช่องเลย ส่วนด้านความยาวนะคะ ยาว15เมตร เปิดช่องละ3เมตร ทั้ง5ช่องเลยนะคะ บ้านหลังนี้กว้าง9เมตร ยาว15เมตร พื้นที่ใช้สอย135ตารางเมตรค่ะ เสาบ้านนะคะก็จะเป็นเสาสำเร็จนะ จะเป็นเสาหน้า5นะคะ ใช้ทั้งหมด17ต้น และจะมีเสาเหล็กนะคะ ในโซนของระเบียงหน้าบ้าน2ต้นก็เป็นเสาหน้า5เช่นกัน บ้านหลังนี้เสาทั้งหมด19ต้นค่ะ ด้านขวาโซนห้องนอน ตรงกลางฝั่งทางด้านซ้ายก็จะเป็นในโซนของร้านค้า สำหรับโมเดิร์นหลังนี้นะคะก็เป็นโมเดิร์น 2 in 1 นะเป็นบ้านและร้านค้านะคะทุกคนในโซนนี้ก็จะเป็น ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกห้องโถงเนาะฝั่งทางห้องโถงนะคะโล่งกว้างมากๆในโซนบริเวณนี้หลังนี้เขาจะทำเป็นร้านค้านะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านขวาก็จะเป็นห้องนอนนะคะ3ห้องนอนห้องนอนห้องที่1ที่2และห้องที่3โล่งกว้างแบบนี้เลยนะคะทุกคนจะเป็นบ้านแอนร้านค้าก็ได้นะคะถ้าเป็นบ้านพักอาศัยเนาะก็จะได้ห้องโถงโล่งกว้างมากๆนะ ในส่วนของงานโครงสร้างนะคะสามารถเข้าไปรับชมได้ EP 12 ค่ะในโซนของห้องโถงนะคะก็จะได้ความกว้างอยู่ที่6 คูณ 9 เมตร นัทพามาชมห้องนอนห้องที่1นะห้องนอนห้องที่1นะคะก็จะมีหน้าต่างอยู่1ช่อง ตอนนี้นะคะในโซนของห้องนอนทั้ง3ห้องนะก็ตีฝ้าแล้วนะคะเป็นฝ้าฉาบเรียบแบบนี้เลยนะ ความกว้างของห้องทุกห้องนะคะกว้าง3 คูณ 3 เมตรค่ะ นี้สนัทพามองไปด้านนอกนะคะห้องนอนห้องที่1บรรยากาศด้านหน้าบ้านเนาะเราก็จะเห็นวิวด้านหน้านะคะเป็นทุ่งนา เห็นระเบียงหน้าบ้านโล่งกว้างค่ะ นี่ก็จะเป็น โดยรวมนะคะ บรรยากาศโดยรวมภายในห้องนอนห้องที่1นะ ตอนนี้เราก็เดินออกมาจากห้องนอนห้องที่1เนาะ ฝั่งทางด้านซ้ายนะก็จะเป็นในโซนของ ระเบียงหน้าบ้าน นี่เลยห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้เลย ส่วนทางด้านหลังอีกล็อกหนึ่งนะเป็นในโซนของห้องครัวและห้องน้ำค่ะ สาวนัทพามาชมห้องนอนห้องที่2นะห้องที่2ก็มีหน้าต่าง1ช่องเช่นกัน ความกว้างเท่ากันหมดเลยนะคะห้องนอน3 คูณ 3 เมตรห้องนอนหลังนี้กระทัดรัดค่ะทุกคนนะ ฝ้านะก็จะเป็นฝ้าสไตล์ฉาบเรียบหมดเลย ในโซนของห้องโถงหรือโซนของ ฝั่งร้านค้ายังไม่ได้ตีฝ้านะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2ส่วนของวงกบประตูนะคะก็เป็นวงกบไม้ บ้านหลังนี้นะคะก็ไม่ได้ฉาบปิดเสานะทั้งภายนอกภายในนะคะก็จะเว้น เสาบ้านไว้แบบนี้เนาะ นี่เราก็มาดูห้องที่3นะเช่นกันนะคะห้องที่3ก็กว้าง3 คูณ 3 เมตรหน้าต่าง1ช่อง ตีฝ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยรวมห้องนอนห้องที่3ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทั้ง3ห้องนะคะ ความกว้างเท่ากันเนาะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากห้องนอนห้องที่3แล้วนะคะ ฝั่งทางด้าน ขวานี้ก็จะเป็นในโซนของห้องครัวและห้องน้ำโล่งกว้างมากๆค่ะในโซนของห้องครัว เดี๋ยวสนัดหมุนให้ดูโดยรอบนะคะนี่เลยโล่งกว้างมากๆ เป็นบ้านพักก็ได้นะคะ บ้านกึ่งบ้านร้านค้าก็ได้ จะเป็นบ้านพักอาศัยก็โล่งกว้างนะคะ หลังนี้ ในโซนของห้องโถงโล่งมากค่ะทุกคนนะ ส่วนด้านหลังสุดนะคะ โซนนี้ล็อกนี้นะคะ ก็จะเป็นในโซนของห้องครัวและห้องน้ำโล่งกว้างเช่นกันนะคะ ความกว้างก็อยู่ที่9 คูณ 3 เมตรค่ะ ห้องน้ำยังไม่เสร็จนะ คุณช่างก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนภายในฉาบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วทุกห้องค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านหลังบ้าน บ้านหลังนี้นะคะ ออกมาอยู่ด้านนอกของหมู่บ้านนะ รอบนอกของหมู่บ้านก็จะ เห็นวิวบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะ สวยงามมากๆเลย บ้านหลังนี้วิวสวยมาก นี่ก็จะเป็นภาพโดยรวม ห้องนอน ห้องครัว ในส่วนของงานโครงเหล็กใช้ขนาดเท่าไหร่นั้นนะคะ สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ค่ะ โซนร้านค้า โซนห้องโถงก็จะประมาณนี้ โล่งกว้างมากๆสำหรับบ้านแอนร้านค้าหลังนี้เนาะ ตอนนี้สานัทพามาด้านหน้าบ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้าน ความกว้างของระเบียงนะก็อยู่ที่9 คูณ 3 เมตร ในโซนของระเบียงจะใช้เสาทั้งหมด2ต้นนะคะ ตรงกลางไม่มีเสาเนาะ ใช้เสาเหล็กหน้า5นะคะ ในโซนของระเบียงหน้าบ้าน ฝั่งทางด้านขวาคุณช่างก็เทฟุตบาทเรียบร้อยแล้ว ความหนาของฟุตบาท 10 เซนติเมตร กว้าง 1 เมตร ในโซนของด้านซ้ายด้านขวานะ ส่วนด้านหลังฟุตบาทนะคะ กว้าง 1.20 เมตรค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ คุณช่างงานดีนะคะ ทุกทีมเลยสำหรับบ้านโมเดิร์นบ้านแอนร้านค้าหลังนี้นะคะ ใช้ช่างทั้งหมด 3 ทีมเนาะอันนี้สนักก็นำมาให้ชมนะเผื่อเป็นไอเดียเผื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับ FC ที่ติดต่อสอบถามสาวนัทมานะคะสำหรับบ้านแอนร้านค้าหลังนี้เกี่ยวกับทีมงานช่างสาวนัทก็ตอบไม่ถูกนะคะว่าจะ บอกFC ว่าอย่างไรนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ใช้ทีมงานช่างหลายทีมเหลือเกินนะคะ ทั้งหมด 3 ทีมแล้วเนาะ ถ้าใครได้ติดตามนะคะ บ้านหลังนี้นะก็เดินทางมาถึง EP ที่ 7 แล้ว ทีมแรกนะคะ คุณช่างก็จะเป็นทีมงานโครงสร้าง ทีมที่ 2 นะคะ คุณช่างก็จะเป็นทีมก่อฉาบ ทีมที่ 3 ช่างเทพื้นฟุตบาทรอบตัวบ้าน ก็อีกคนละทีมงานนะคะ หลังนี้ใช้ทีมงานทั้งหมด 3 ทีมนะ สาวนัทก็นำมาให้ชมเผื่อเป็นไอเดียเผื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะสำหรับบ้านแอนร้านค้าหลังนี้ มาถึง EP ที่ 7 นะก็มีค่าวัสดุและค่าแรงช่างเพิ่มเติมขึ้นมาอีกจาก EP ที่ 6 นะ เพิ่มขึ้นมาอีก 100,000 บาทณตอนนี้นะคะแบบนี้เลยค่าวัสดุบวกค่าแรงช่างก็หมดไปแล้ว 450,000 บาท ได้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับบ้านแอนร้านค้าหลังนี้นะ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงโล่งกว้าง 1 ระเบียง พื้นที่ใช้สอย 135 ตารางเมตร ฟังก์ชันพื้นที่ใช้งานครบค่ะ บ้านหลังนี้สาวนัทจะมาอัปเดตให้ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป อัปเดตทั้งตัวบ้าน อัปเดตทั้งราคา วัสดุและค่าแรงช่าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะคะว่าบ้านโมเดิร์นบ้านแอนร้านค้าหลังนี้เบ็ดเสร็จจะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ